อย่างนี้เรียกใสหรือดำครับเนี่ย
เทเทน้ำมันใหม่ให้ดู
แม่งทอดไข่มาประมาณหลายใบแล้วเนี่ย เบียร์ ล้าง
น้ำอะไรอ่ะพี่
มันเป็นเขา เอาไว้ใช้ล้าง part ครับ
อ๋อ
อ่ะเห็นไหม คุณยังไม่รู้เรื่องเลยคุณก็มั่ว
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ ผมนึกว่ารีไซเคิล
ผมบอกแล้วอุปกรณ์อ่างอ่างนี้หกหมื่นห้านะ
นี่เครื่องนี้
โอ้โห
สองแสน
แล้ว สี่ครับ
สองแสนสี่นะครับ
เอาไว้ทำอะไรพี่ vacuum
ไล่น้ำมันครับ
ครับพี่หันฝาขึ้นมาให้สุดแล้วก็
ใช่ครับหนึ่งสองสามแต่ถ้ามันแข็งเกินไปก็คลายออกเพิ่ม
คลายออกมาแปด ครับพี่ คลายออกเพิ่มใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ก็อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมมันคือรถเทพเจ้าไดน่านั่นเองฮะ Harley ขี่กับ จี เอส สบายๆเลยฮะ ลดแรงสะเทือนมาถึงตัวผู้ขับขี่ได้ดีมากเลยนะฮะ
ครับต้องรื้อออกหมดเลย
นี่เราก็มาอยู่กับร้าน AP Shop อุ้ยปรมาจารย์ของเรานะครับ อยู่ที่เสนาครับผม นี่ฮะพี่ออมแนะนำผมมานะฮะ ทำตั้งแต่อะไรนะ อี อาร์ นะฮะ
กี่ปีแล้ววะ
เออ อีอาร์
น่าจะเกือบสิบปีแล้ว
หกห้าศูนย์ อยู่กับพี่ปุ้ยตั้งแต่อยู่ในซอยเสนาข้างในฮะ
ปกติไม่รับนะครับ Harley เนี่ย ต้องไปซื้อแม่แรงมา
นี่เราต้องเดือดร้อนเดือดร้อนพี่ปุ้ยไปซื้อแม่แรงเมื่อวานเลย
ก็เลย โคตรพิ้วเลย ก็เลยต้องเอา มาทำอีกสองคัน ให้กำไรแก
ร้อยเลยใช่ไหม
ซื้อแม่แรงหน่อย
ทำฟรีครับ
เออ
ได้แม่แรงฟรี
คำนวณแล้วได้แม่แรงฟรีครับ
โอ้
ไอ้พวกแก๊สกับน้ำมันเนี่ย ปกติมันประมาณ
มาตรฐานอยู่แล้วครับ
แล้วมันต้องเปลี่ยน เซอร์วิสกี่กี่โลอ่ะพี่
ก็จริงๆแล้วเขาก็บอกว่าประมาณทุก ทุกหมื่นสองพันโลหมื่น ห้าพันโลแล้วแล้วแต่แล้วแต่ความสะดวกของ เจ้าของรถนะครับ
น้ำน้ำกำลังจะแตกแล้วนะครับ มาแล้ว
อืมดูว่าน้ำมันยังใสอยู่เลย
น้ำแตกแล้ว
น้ำมันเกี่ยวไม่เกี่ยวอะพี่
ถ้าต้องซ่อมแบบยังใช้ได้อยู่เยอะพี่
วิ่งออกแล้วครับ มีมีอสุจิประมาณล้านตัว นะฮะ อย่างนี้เรียกใสหรือดำครับเนี่ย
เทเทน้ำมันใหม่ให้ดู
แต่ซีลไม่อยู่แล้ว
น้ำมันใหม่อ่ะอันนี้น้ำมันใหม่ครับเอาเอาใหม่
อืมก็เรียก โอ้
ใสหรือดำ
ยตายแล้ว แม่งทอดไข่มาประมาณหลายใบแล้วเนี่ย
เป็นกล้วยแขกนี่ไม่มีคนเข้าร้านแล้วครับ
เลยแขกว่าซ้ำเลย โช้คไม่เคยซ่อมเลยก็ประมาณสองหมื่นโล
ใช่ที่มันไม่รั่วไม่อะไรครับถ้าโช้ครั่วก็คือน้ำมันมันก็จะเข้าฝุ่นมันก็จะเข้าแบงค์ในแทน
อ๋อฝุ่นเข้าไปข้างในน้ำเลยดำ แต่ถ้าโช้คไม่รั่วมันก็จะไม่ดำน้ำที่ถ่ายออกมาไม่ดำ
ใช่เพราะว่า เพราะว่ามันไม่มีฝุ่นเข้าไปข้างในแทนที่
อ๋อ
ก็คือ ปกติครับก็คือเวลาโช้คมันวิ่งอ่ะมันจะเก็บฝุ่นเข้าไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
จากจาก จากซีลนะครับ
อ๋อ
บางคนแบบไม่เคยล้างไม่เคยเช็ดเลยฝุ่นมันก็จะเข้าไปข้างในซีลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อ๋ออย่างนี้เราควร
หมายถึงว่าจากแกนเนี่ยใช่ไหมพี่
แกนนี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วเวลาเราไปล้างคาแคร์เขาก็จะ
ไม่คุณขี่ออกขี่ออกทริปก็ก็ฝุ่นเยอะแล้วครับ
ถู ครับแล้ววิธีการรักษาคือ
เช็ด
กลับมาก็ต้องเอาผ้าแย่ ทูสปริงไปแล้วก็เช็ดแกนมัน
ก็ฉีดน้ำฉีดน้ำฉีดน้ำสูงสูงแล้วก็เอา
ฉีดน้ำ
ดับเบิลยู ดี สี่สิบฉีดไปนิดนึงก็ได้ครับ
ล้างบ้างเปล่าคุณอ่ะฮะ
ฉีดเพื่อให้
รถผมไม่ได้วิ่งเลย
เราล้างแกนบ้างเปล่าฮะ
เพื่อให้ซีลมัน
ถกถกล้างบ้างหรือเปล่า
ให้ ไอ้คนเล็ก เราเราจะได้ไม่มั่วไงว่าโช้คที่เราทำนั้นมัน
อืม
สมรรถภาพดีกว่าเดิมหรือ
นี่
หรือปกติหรือเปล่าอะไรพวกนี้
ครับ เราจะเจอตัวโอลิงแล้วนะฮะเจอยัง
ไม่จริงๆเราก็เห็นเราก็เห็นอยู่แล้วล่ะ
อืม
โอ้ยมันจะกระเด็นนิดนึง
แล้ว
อ๋อนี่คือวาล์วมันเลย
ก็เป็นเขาเรียกว่าซีล head นะครับก็เป็นหัว หัวซีล
อืม เรียบร้อย เอาละ เบียร์
ใช่อันนี้ก็คือ
เป็นไงเนี่ย
ชิมวาล์วแล้วก็
ครับ
อะไรของมันนะครับตัวซีลจะอยู่ด้านในนี้ครับ
ครับ
ลูกยางกันฝุ่น
ยางเหมือนเบี้ยวๆเลย
อันนี้ลูกยางกันนะไม่เป็นปกติครับลูกยาง
อ๋อปกติครับ
ปกติของตามอายุการใช้งานนะครับ
ครับ
แล้วตรงนี้ก็เป็นซีลกันฝุ่นข้างในจะเป็นซีลน้ำมัน
ตัวนี้แหละที่มีปัญหาใช่ไหมฮะ
สองอันนะครับมีซีลสองอันนี้ครับไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ
ครับ
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ล้างนี่ทำความสะอาด
อืม โอเคครับ จบการผ่าตัดแล้วฮะ นี้เรากำลังหาอะไร เดี๋ยวมาดูเรื่องอะไรมีหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่น้ำน้ำประปาธรรมดาฮะ น้ำสูตรพิเศษของ AP Shop ของเรานี่เอง สีก็จะแบบดู ทองหน่อย ใช่ไหมฮะ
กรองมาจากน้ำมันไงรีไซเคิล
โอ้
<laughs> เอามาล้างอีกที
ไม่ใช่นี่มันแบบมันการล้างมัน
น้ำอะไรอ่ะพี่
มันเป็น มันเป็นน้ำที่เขาเอาไว้ใช้ล้าง part ครับ
อ๋อ
อ่ะเห็นไหม คุณยังไม่รู้เรื่องเลยคุณก็มั่ว
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ ผมนึกว่ารีไซเคิลไง
ผมบอกแล้วมันเป็น special water don't understand
ดูเครื่องดู
มัน special water เห็นป่ะ
เครื่อง
ว่ามันไม่กระแทกแบบฝั่งแล้วเป็นรอยหรือแกนมันคดหรอกเพราะมันวิ่งอยู่ในใน
อ๋อ
เรื่อง
แนวดิ่ง
อ่า
เรื่องน้ำหนักนี่ไม่ได้เกี่ยวทำให้โช้ครั่วฮะรั่วเพราะซึมจากซีลยางเสื่อมสภาพหรือซีลกันฝุ่นที่ไม่ดีนะฮะฝุ่นมาแล้วกลับมาแล้วก็
เสื่อมสภาพครับ
ไม่ได้ลองไม่ล้างไม่สะอาดกัน
เดี๋ยวขอมือหนึ่ง
มันก็ทำให้เข้าฝุ่นไม่เข้าเข้าไปทางแกนได้นะครับ เงางามเลย
ได้ใช้ซันไลท์
อุปกรณ์อุปกรณ์นี้ไม่ผมไม่ใช่โฮมโปรนะฮะ
อุปกรณ์ดีเด่นอย่างเงี้ย
นี่อุปกรณ์อ่างอ่างนี้หกหมื่นห้านะฮะ
นี่เครื่องนี้
โอ้โห
เครื่องนี้วัคคัม
นี่เท่าไหร่นะ
สองแสน
สองแสนสี่ครับ
สองแสนสี่นะครับ
เอาไว้ทำอะไรพี่วัคคัม
ไล่น้ำมันครับ
ทำไรน้ำมันครับ
อืม
โฮมโปรโฮมโปรไม่มีขาย มันอ่างธรรมดาบอกแล้วบอกกูบอกแล้วมันเป็นน้ำ special ยังไงฮะคุณออม
ฮะ
วันนี้ได้เข้ามาเรียนรู้ถึง
ผมเรียนรู้มาเยอะแล้วครับ
ห้องแลบ แต่คุณยังไม่เคย
ผมรู้ว่าร้านนี้โปร แต่เขาไม่ยอมทำฮาร์เลย์ผมสักที ผมรู้ว่าเขาโปรไม่ต้องผมไม่ไม่คอมเมนต์มาก
สาเหตุที่พี่ปุ้ยไปซื้อ แม่แรงเนี่ยเพราะว่าเมื่อวานพี่เจษเดินมาบอกว่า
ขี้เกียจยกครับ
พี่เจษกับ ออมเนี่ยเกี่ยงกันอยู่ว่า
ใครจะซื้อครับ
ผมจะซื้อหรือออมจะซื้อดี
ผมซื้อเองครับ
ซื้อแล้วจะได้ใช้ไหมพี่ปุ้ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกูซื้อเอง
เมื่อวานของแอสโตลงพอดีครับเลยไปสองพันแปด
แอสโตรลงมาดีพี่ปุ้ยก็เลยไปซื้อให้นะครับไม่งั้นผมก็ไม่มีโอกาสที่ได้เข้ามาทำ
ก็จากราคาปกติของของพี่ลีพัน
กับ AP Shop นะฮะ เออฮะ
พี่ปุ้ยคิดอันนี้แปดพันครับ
โอ้โห
บวกค่าแม่แรงไปด้วย
ขอบคุณมากครับพี่ปุ้ย special จริงๆครับ
เพื่อนบอกครับ
โอ้ตายเป็นลมแป๊บนึงครับท่านผู้ชม
มาลองนั่งรถหน่อยครับ
ครับพี่หันฝาขึ้นมาให้สุดแล้วก็
ใช่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถ้ามันแข็งถ้ามันแข็งเกินไปก็
คลายออกมาแปด ครับพี่
ก็คลายออกเพิ่มครับ
คลายออกเพิ่มใช่ไหมพี่
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งรถให้หน่อยครับ
โอเคพี่ โอ้โห อย่างนี้
ใช่ รถมันสามสี่ศูนย์อยู่แล้วตอนจอดไม่มีสั่นอยู่แล้ว
ครับ
ใช้ได้พอ
นี่คือหน้าตาของโอริงเดิมเรานะฮะ หมดสภาพ หมดอายุการใช้งาน
เอาเลยเอาเลยไปดิไปดิไปดิ
เยิ้ม เสื่อม เปลี่ยนฮะเปลี่ยน ช่วงเลี้ยวฮาร์เลย์ทำให้ ลำบากร้านพี่ปุ้ยเลยฮะ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายซ้าย พอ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 โอเคโอเคเบรกเลยพี่ผมจับเบรกนะ
วงเลี้ยว วงเลี้ยวฮาร์เลย์แคบนิดเดียวฮะ
เข้าอ่ะพอเข้า ฮาเล่แท็กแล้ว
เออ ดูดูดีนะเหมาะเลยเหมาะ
ฮาเล่อ่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ปุ้ยขอบคุณมากครับนี่ฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ งานวันนี้
ปรมาจารย์ของผม
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับผม นี่ ขอบคุณลูกพี่สองคนนี้ด้วยฮะ เดี๋ยวเราจะมาลอง ขับขี่ดูนะครับว่ามันจะมันมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ก็อย่างที่บอกนะฮะคุณผู้ชม มันคือรถเทพเจ้าไดน่านั่นเองฮะ ฮาร์เลย์ขี่กับ จี เอส สบายๆเลยฮะ เรียกได้ว่าช่วงล่างนี่ smooth สุดๆ เมื่อเจอคอสะพานหรือว่าสภาพถนนไม่ดีนี่ ลดแรงสะเทือนมาถึงตัวผู้ขับขี่ได้ดีมากเลยนะฮะ ต้องขอบคุณ AP Shop ของเราฮะ